สวัสดีครับแม็กแม็กออนทัวร์เช้านี้เราก็จะมาให้อาหารกันนะครับ งานเช้าประจำที่ทำทุกวัน สิ่งที่ทำเช้ามาก็คือให้อาหารสัตว์ กัวน่าเต่าแล้วก็นกนะครับ หลากหลายชนิด ที่เราได้ มาให้ที่คลินิกปศุสัตว์นะครับ เรามาดูคอกแรกนะครับคอกแรกก็เป็นพวกนก นกโฮกหรือว่านกข้าวแมวนะครับ ก็จะทำการให้ลูกไก่นะครับ อ่าผมจะถ่ายมือเดียวนะครับ อีกมือหนึ่งเราจะให้อาหารเนาะ อาจจะไม่นิ่งก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ จะเวียนหัวด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป มีแต่งานครับเหนื่อยมากเลย อ่ะไหนๆแล้วก็ทำงานแล้วก็ต้องถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องงานก็เข้ามาในคอกเขาแล้วครับ ก็ระวังด้วยนะครับเสื้อนกนี้ เขาไม่ค่อยเชื่องครับ เขาชอบเล่นทีเผลอ เราให้ทุกวันแล้วก็จะคุ้นเคยกับเขาอย่างนี้ครับ แต่มือใหม่ที่มาทำการให้นะครับ ก็ต้องมาแนะนำน้องเขาอีกทีหนึ่ง อ่าส่วนอาหารนี่โกน่านะครับ อีโกน่าจะกินอะไรเอ่ยก็กินพวกผักผลไม้นะครับ ที่เราทำการหั่นไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นฟักทองหรือแครอทหรือข้าวโพดนะครับ มัน นะครับ หั่นรวมกันแล้วก็ใบหม่อนนะครับ หรือใบลูกหม่อนนั่นเอง หรือต้นแบล็คเบอร์รี่นะครับ ใบของเขาก็จะมาทำการให้สัตว์พวกชนิดที่กินพืชหรือพวกผักนะครับ ให้ได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผักชีผักกาดที่เป็นเศษผักที่ทิ้งแล้วนะครับ ก็เอามาหั่นรวมรวมรวมกัน ดีกว่าเอาไปทิ้งนะครับ มีประโยชน์ต่อสัตว์พวกนี้มากนะครับ บางคนก็ชอบเอาไปทิ้งครับ เหลือเศษ เหลือกินอะไรเหลือหน่อยก็เอามาให้สัตว์กินได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะรอกินเลยเห็นไหมครับ อ่า น้องก็จะรอกินเลย เราก็ทำการเคาะเศษอาหารเก่าออกก่อนนะครับ แล้วค่อยให้เศษอาหารใหม่เข้าไป แล้วก็ใบหม่อนนะครับ ทับลงไป ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้อกลับมานะครับ น้องจะกินเศษอาหารช่วงหน้าหนาวครับเขาจะกินอาหารไม่ค่อยจะหมดนะครับ จะเป็นหน้าหน้าครับ ที่น้องเขาจะเบื่ออาหาร ส่วนหน้าแล้งกับหน้าฝนนะครับ เขาจะไม่เหลือเลย จะมีแค่ฤดูกาลเดียวครับ คือหน้าหนาวน้องก็จะไม่ค่อยกิน พวกอาหารเลยอีกัวน่านะครับ เราต้องเฝ้าคอยดูด้วยนะครับ ว่าน้องเขาได้มีการป่วยหรือเปล่า ไม่ได้ให้แค่อาหารอย่างเดียวครับ ต้องสังเกตการด้วยครับ อ่าคอกต่อมาครับก็ชื่อว่าน้องอาทิตย์นะครับ น้องอาทิตย์ก็มีนิสัยที่ก้าวร้าวเวลาให้อาหารนะครับแต่ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะเบื่ออาหาร เขาก็จะไม่ค่อยกินนะครับ กินนิดๆหน่อยๆครับเหลือเหลือเยอะ เราก็ไม่ต้องตกใจครับดูดูแค่อาการน้องเขาไม่ซึมก็โอเคแล้วครับ เราจะทำการให้แบบนี้ทุกเช้าครับ แล้วก็เย็น เย็นก็จะมีให้เป็น บางชนิดนะครับที่กินตอนเย็น เต่าประเภทเต่ากินเนื้อหรือว่าเต่าป่านะครับ ก็จะกินผลไม้เหมือนกัน มีอะไรเราก็ให้กินพวกมะละกอนะครับในสวนเราจะปลูกเยอะ ส่วนคลิปเราก็จะถ่ายมือเดียวเนาะแน่นอนแน่นอน ต่อมานะครับก็จะเป็นพวกเมียแคสนะครับ อาหารเมียแคส ก็จะมีอาหาร แมวแล้วก็ไข่ต้มนะครับ แล้วก็ตับไก่ต้มนะครับแล้วก็มะละกอ อาหารแมว จะเน้นอาหารแมวเป็นหลักนะครับแล้วก็ใบหม่อนมะละกอนะครับ ที่จะให้เมียแคทของเรา นี่เขาก็จะทำการเข้าไปในกรงนะครับ ผมก็จะให้อย่างนี้ทุกเช้าเลย ก่อนอื่นก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่อาจจะไม่นิ่งเวียนหัวนิดหน่อยนะครับถ่ายมือเดียวครับ อาหารมือหนึ่งก็ต้องให้นะครับ เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายทำสักเท่าไหร่นะครับ เราก็จะให้น้องเขาแบบนี้เลย ครับเห็นไหมครับน้องเขาก็จะรู้ว่าเรามาให้อาหารละ เขาก็จะออกมานะครับ ก็ระวังด้วยนะเมียแคท
เราก็จะทำการวิ่งออกนะครับ ก็เปรียวอยู่เหมือนกันครับ ต้องรีบปิดกรง ต่อมานะครับ ก็จะเป็นอาหารนกเขาหรือว่านกลายจุดนะครับ หรือนกฮูกเล็กนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะบินนะครับ ต้องคอยสังเกตว่าน้องเขาจะ หยุดบินแล้วก็ทำการเปิดกรงค่อยให้อาหารอาหารเขาครับ อันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ